สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ ช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่เพิ่งเปิดนะคะ แต่คนไม่ใหม่นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานคนรักของคุณกันดีกว่าว่าคนรักของคุณตอนนี้ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ สายตาที่เขามองคุณ เขามองคุณเป็นคนยังไง นึกถึงหน้าใครคนนั้นเอาไว้นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตรง เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มาเรามาดูพลังงานกัน วันนี้สิ่งที่สายตาที่เขามองคุณนะ เออพลังงานของคุณน่ารักมากเลยอะ สิ่งที่เห็นนะ มีความดื้ออยู่ตรงนั้น มีความใจดีอยู่ตรงนั้น มันมีทุกรสในตัวของคุณเลยอะสายตาที่เขามองคุณตอนนี้คือคุณเป็นคนที่มีความ อ่า มีพลัง มี passion ในตัวเองในการทำงาน จะทำอะไรก็ตามคุณดู เป็นคนที่มีพลัง บ้าพลัง มี passion ในตัวเองมากๆนะคะ บ้าพลังอะ ขณะเดียวกันตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบเอาชนะเขามากๆ เป็นคน เป็นคนชอบเอาชนะอะ แต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใจดีกับเขามากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ดูแลห่วงใยใส่ใจ เป็นคนที่ใจดีอะ ขณะเดียวกันเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าใจดีกับคนรอบข้าง ช่วยเหลือคนรอบข้าง บางพลังงานนี่ support เขาเลยนะคะ เรื่องการเงินอะไรที่ช่วยเขาได้ คุณช่วยเหลือเขาทุกอย่าง ใจดีกับเขามาก แต่บทจะดื้อนี่คือไม่ฟังอ่ะ หัวดื้อหัวรั้น ตัวคุณเองเป็นคนที่ไม่ ไม่ยอมอ่ะ มีบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่คุณไม่ยอมคือคุณดื้อมาก แล้วเป็นคนที่หัวดื้ออะค่ะ เป็นคนที่ อ่า เขาเรียกว่า active ในตัวเองอยู่นิ่งไม่ค่อยจะเป็น แต่พอบทจะนิ่งนี่คือเงียบเลยนะ เวลาโมโหมา เวลาที่ไอ้นี่มาอย่างเงี้ย คุณจะอยู่ในมุมของคุณ คุณจะมีโลกส่วนตัวสูงมาก บทจะคุณจะทำอะไรคุณก็บ้าพลังแบบไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่คุณจะทำคุณรู้สึกว่าคุณมุ่งมั่นมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ดื้อไม่ยอม ไม่ยอมอะไรไม่ยอมแพ้ แต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะ ในบางมุมคุณอยู่นะ คุณก็ชอบบทจะอยู่เป็นส่วนตัวนี่คุณไม่ชอบให้คุณปลีกวิเวกอ่ะ คุณไม่ชอบจะให้ใครไปยุ่ง ยังไงก็ตาม เขามองว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆเลยนะคะ คำพูดคำจาอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ อีกอย่างหนึ่งที่เขามองคุณนะ คุณรู้ทุกเรื่อง ไม่มีอะไรที่คุณไม่รู้เรื่องของเขา <laughs> คุณเขามองว่าคุณน่ะแอบสืบแอบส่องเขาด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งคุณน่ะเป็นคนที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ ไม่ค่อยจะแสดงออก บางครั้งใจแบบหนึ่งการแสดงออกของคุณแบบหนึ่ง คุณเป็นคนที่ใจดีมากนะ แต่บางครั้งคุณก็แสดงออกมาอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนคนดื้อ เหมือนคนอยากเอาชนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เขามีความรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณน่ะไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณหรอก คุณต้องมีอะไรที่มัน คุณเป็นคนนักคิดนักวางแผน แอบคิดแอบวางแผน โดยเฉพาะแผนของเขาในคุณวางดีมากเลยอะ รู้ทุกเรื่องที่เป็นเขา <laughs> ไม่ทราบว่าตรงไหมคะ แล้วคุณเป็นคนที่มีครบอะค่ะ เอาจริงๆนะ คุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีครบในตัวเอง แต่ที่แน่ๆเขามั่นใจว่าคุณน่ะเป็นคนที่ฉลาด ในมุมของบางมุมนี่คุณจะมีโลกเป็นส่วนตัวของคุณเลยอะ เออ บทจะเงียบนี่คุณก็ไม่ต้องการให้ใครไปยุ่งคุณเหมือนกัน ดูซิว่าสายตาที่เขามองคุณ เขามองคุณเป็นคนยังไงอีกนะคะ สายตาที่เขามองคุณ เขามองคุณยังไงอีกนะ เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะเปลี่ยนแปลง อ่า ไม่เหมือนเดิมนะคะ มี มีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยอารมณ์คุณเปลี่ยนแปลง คุณเองค่อนข้างที่จะมีกำแพง บางครั้งคุณก็เหมือนเป็นฟีลอารมณ์มีอาณาเขตอยู่ใน ใน ในตัวของคุณเองอะ บทจะเป็นอะ คุณก็จะอยู่ในโลกของคุณนะคะ ตัวคุณเองนะ ค่อนข้างที่จะไม่อยากให้ใครไปล้ำเส้นคุณมาก และเป็นคนที่ อ่า มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็มีเป้าหมายกับชีวิตของตัวเองนะคะ บางครั้งเขามีความรู้สึกว่าพอจะคุยกับคุณนะ บางอารมณ์คุณก็หันหลังให้เฉย ให้เฉยเลยนะ บทที่คุณจะอยู่กับตัวคุณเอง อยู่ในโลกของคุณน่ะ การที่จะไปพูดไปคุยกับคุณ เขามองว่าบางครั้งคุณดูไม่สนใจ คุณดูหันหลังให้เขาเฉยเลยอะ บางครั้งนะคะ เขารู้สึกว่าบางครั้งคุณมีเป้าหมายให้กับตัวเอง มีระยะห่างกับเขา แต่ถามว่าคำว่ามีระยะห่าง มันก็เป็นอะไรที่คุณ คุณมองอนาคตไป ไปข้างหน้ากับตัวเองมากกว่า เขามองว่าความรักครั้งเนี้ย มันเป็นอะไรที่ มันเป็นความรู้สึกที่ปรารถนาดีนะ แต่เขารู้สึกว่าหลังๆเนี่ย คุณรู้สึกเขามองว่าคุณเหมือนมีกำแพงกับเขา ดูเหมือนไม่เปิดใจให้กับเขา นะคะ เขามองว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วคุณนิ่งมาก คุณอยู่ในมุมของตัวเอง แล้วการคุณชอบอยู่กับตัวเองอะรู้สึกว่าคุณดูมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมากๆตอนนี้ เขารู้สึกว่าอารมณ์ของคุณค่อนข้างที่จะอ่อนไหว ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่อนไหวมากๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เป็นฟีลอารมณ์ที่บางครั้งคุณอยาก อยากจะอยู่กับตัวเองอะ เอาว่างั้นนะคะ ดูซิว่าสิ่งที่ถ้าเขาพูดกับคุณได้เขาอยากพูดอะไรมา ถ้าเขาพูดกับคุณได้ตอนนี้เขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร ทำไมสักพักหนึ่งคุณดูนิ่งใส่เขา ทำไมมีคุณมีความลับอะไรกับเขาไหมอะไรเงี้ย ดูซิว่าเขาอยากพูดกับคุณว่าอะไรนะคะ ดูซิว่าเขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร เขาบอกว่าคุณมีอะไรอยากปิดบังเขาไหม ตอนนี้คุณคิดวางแผนอะไรอยู่ คุณแอบทำอะไรลับหลังเขาอยู่ไหม สิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณนะ คุณแอบทำอะไรลับหลังเขาไหม คุณแอบไปเปิดโอกาสให้คนอื่นไหม ดูคุณมีกำแพงกับเขา ดูคุณไม่มีอะไรไม่พูดกับเขาตรงๆอ่ะ สิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณจริงไหมคะ เขารู้สึกว่า เขาไม่อยากให้ความรักครั้งนี้จบอ่ะ เขาอยากจะพยายาม เขาไม่อยากให้ความระแวงสงสัยกันนะมัน มัน มันพังลง เขารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นความรักที่มันแตกต่างหรือต้องอดทนต้องพยายามแค่ไหน แต่เขาก็อยากมีกันและกันนะคะ เขายังผูกพันกับคุณมากๆ เขาไม่เคยเปลี่ยนใจไปจากคุณ เพราะฉะนั้นมีอะไรเขาก็อยากจะไม่อยากให้ปิดบังกัน แล้วก็เขารู้สึกว่ามันไม่อยากให้ไม่อยากให้ความรักครั้งนี้มันจบนะคะ ไม่อยากทำให้กันเสียความรู้สึก มีอะไรเราก็มาคุยกันมาเริ่มต้นใหม่กันดีๆ เขารู้สึกว่าไม่อยากให้ความรักครั้งนี้มันจบ เขาอยากหาทางออกไปด้วยกัน อยากมีความสุข อยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด เพราะว่าคุณคือรอยยิ้ม คุณคือเสียงหัวเราะ คุณคือแสงสว่าง คุณคือความสุขของเขา เพราะฉะนั้น เขาอยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่ทำอะไรลับหลังกัน ปิดบังกันพูดกันไม่หมด เขาอยากจะให้เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าเขาคาดหวังและรอคอยความรักครั้งนี้ ที่เขาอยากจะทำกับคุณให้มันดีที่สุด เขาอยากจะให้อ่าโอกาสดีๆนี้กลับมาระหว่างคุณและเขาอีกครั้งหนึ่ง เขารอได้ค่ะ เขาไม่อยากจบ นี่สายตาสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณและสายตาที่เขามองคุณในวันนี้นะคะ เราถามให้ครบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกับช่องช่องน้องใหม่ Queen of Love Tarot ด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่องด้วยนะคะ